สวัสดีสวีดัตจ้า มาพ้อกับแม่บัวอีกแล้วนะคะเนาะชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ค่ะ เป็นยังไงพ่อพ่อแม่แม่เมื่อวานดีอกดีใจกับผู้ที่เพิ่นโชคดีเนาะค่ะเนาะดวงดี โชคดีมีโชคกับอีหลา ก็มีก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะในเพจในเอเพจที่ช่องข่าวต่างๆ เพิ่นลงไปเนาะ ผู้ใดเห็นหกขาหนึ่งมารวมตัวกันอยู่นี่ว่าสั่นกับแม่บัวผู้หนึงนี่แหละค่ะพี่น้องคะเพราะว่า แม่บัวเห็นหกขาหนึ่ง กับฟ้าวไปซื้อ ฟ้าวไปซื้อ อันลอตเตอรี่ บาดนี้ก็บ่ได้ อันนี้เด็กก็ว่าแต่ของใดแล้ว คือคือเลขหนึ่งก็เลขห้าเอ้ยเลขหนึ่งก็เลขศูนย์เนาะหนึ่งไทยเนาะพี่น้องคะ กะแล้วแตบุญไผบุญมันเนาะพี่น้อง ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปงวดหน้าเอาใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นจังไดค่ะ มือสำหรับมือนี้อีหลากะไปพ่อพ่อพ่อแม่แม่อยู่ที่ เมเจอร์นวนครนะคะ ไปพบไปพ่อ พ่อพ่อแม่แม่แล้วก็แฟนคลับอยู่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ นวนครแล้วก็พรุ่งนี้สำหรับมืออื่นนี่เป็นวันที่สามซึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ มอบรางวัล ดาวเมฆขลาเนาะคะที่อีหลาได้รางวัลไปเมื่อวานนี้เขาจะประกาศในเพจไปเนาะก็มีผู้ไปเว้าไปว่าให้พ่อโจว่าไม่ไปรับรางวัลไม่ให้ลูกไปจังสันจังซี่ ถ้าจะคล้องได้สิเจ็บสิไข้ก็สิไป ผู้ใดก็หาเว้าหาว่าให้เพิ่นเนาะพี่น้องอย่าไปว่าให้พ่อโจเพิ่นเด้อ เพิ่นทำงานเต็มที่ขนาดอีหลาก็ยังว่าพ่ออย่าไปอ่านคอมเมนต์อย่าไปเว้าอย่าไปเบิง คือพ่อโจเขาไม่ซีเรียสหรอกเขาผ่านคอมเมนต์ดราม่าแบบ ยิ่งกว่านี้มาเยอะแล้วแต่ว่า กะอยากให้เข้าใจเพิ่นเพิ่นมีงานมีการเนาะสำหรับพรุ่งนี้ ผู้ใดว่างก็ไปพ้อกับอีหลาที่ลูกทุ่งรักไทยนะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ที่เดิมเพิ่มเติมคือ งานลูกทุ่งรักไทยที่เดิมนะคะ อีหลากสิไปพ้อพ่อพ่อแม่แม่กับบ๊ายบายช่วงบ่ายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตอนหัวตอนค่ำๆกสิไปเซ็นทรัลเวสเกต คือคือคิวงานน่ะมีอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะคิวงานมีอยู่แล้ว แล้วก็พ่อโจบอกว่าพรุ่งนี้จะเป็น on tour วันสุดท้ายสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเนาะ บาทต่อจากนั้นเพิ่นก็สิโปรโมทในเพจในคลิปในแอปต่างๆของเพิ่นไปเนาะสิเป็นเมื่อสุดท้ายที่ไป on tour พ่อพ่อพ่อแม่แม่เนาะทั่วประเทศวันนี้ก็ อุ่นหนาฝาคั่ง เป็นเป็นที่ดีอกดีใจ แล้วก็พ่อโจก็พูดมาแล้วว่าถ้าเกิน แปดสิบ ล้าน จะมีภาคสองแน่นอน แต่ว่าภาคสองนี่กะสิหลังจากที่เฮ็ดซีรีส์ชีวิตอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พ่อโจเคยเว้าไว้เนาะ จะเป็น น่าถ้าไม่บัวจะไม่ผิดจะเป็นการทำกลุ่มปิด ทำภาพยนตร์ทำเป็นซีรีส์แล้วก็ฉายในกลุ่มปิดนะคะ พี่น้องคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซีรีส์ชีวิตอีหล่า เพิ่นว่าจังสั่นเนาะเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ทางต่างประเทศเนี่ย เพิ่นบ่คันได้ได้เบิ่ง หนังคายอ้อเนี่ย เพิ่นยังว่าโอ้ย อัน คือบ่เฮ็ดลงกลุ่มปิดแน่คายอ้อเพิ่นว่า คือมันก็คนละคนละแบบคนละช่วง คนละคนละใบไอ้นี่กันเนาะพี่น้องคะเพราะว่า คายอ้อเนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่เพิ่นดิวกับโรงภาพยนตร์ใหญ่แล้วก็ต้องรอให้ตามขั้นตอนฉายในประเทศต่างประเทศเขาเจ้าก็สิซื้อไปฉายไปฉาย ครบทุกหม่องแล้วขายคักๆแล้วเขาเจ้าจังสิขายลง Netflix ค่ะพี่น้องคะ มีแม่ๆผู้ลางคนเพิ่นคอมเมนต์ว่า เมื่อไหร่จะได้ดูได้ดูเนาะว่าซั่น ผู้ลางคนก็เฮ็ดคลิปเลี้ยวได้เด้พี่น้องแม่บัวเขาไปเบิ่ง เฮ็ดคลิปเลี้ยวว่ามื้อใดสิได้เบิ่งคายอ้อนำเพิ่นเนาะอยู่ต่างประเทศ บอสโจคือบ่เฮ็ดกลุ่มปิดแน่อันอยากเบิ่งคายอ้อภาษา จังว่าค่ะใจเย็นๆเด้อพี่น้องค่ะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ใจเย็นๆพี่น้องที่อยู่เมืองไทยก็ผู้ใดบ่คันได้ไปเบิ่งก็ไปเบิ่งนะคะเป็นภาพยนตร์เป็นหนังที่ คุ้มอีหลีล่ะค่ะ เป็นหนังที่ ถ้าไปเบิ่งแล้วสิเฮ็ดให้เฮาบ่กล้าทำความชั่วพี่น้องบ่กล้าเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีผิด ผิดฮีตผิดคองประเพณีเนาะพี่น้องคะสำหรับ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาเพิ่นเป็น ครูบาอาจารย์ มี เขาเรียกว่ามีครูมีค่ายมีครูบาอาจารย์เนาะ แม่บัวขนหัวลุกมากตอนที่แม่แม่ครูเพิ่นลูบหัวอีหล่าแบบ คือแบบ วาบเลยแม่พี่น้อง มีความรู้สึกว่าเหมือนเราไปอยู่ตรงนั้น เอาผู้ใดไปเบิ่งแล้ว มา มามาบอกเนี่ยมาคิดคือกันกับแม่บัวบ่ตอนน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่น ไปไปไหว้ครูเพิ่นยกขันไหว้ครูไหว้พ่อเอะเนาะ เอาก็บ่อยาก spoil อีกล่ะก็ก็เว้าน้อยๆเนาะพี่น้องคะ อันที่เพิ่นลูบหัวน่ะตอนแรกแม่บัวก็นึกว่าเพิ่นเป็นคนเนาะเบิ่งไปเบิ่งมาอ๋อเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เป็น เจ้าของค่ายเป็นครูเป็นคันเป็นครูบาอาจารย์เพิ่น ก็สิคือจังพี่น้อง คือจังหมอลำหมอร้องเนาะเพิ่นลำเพิ่นบอกว่า ตอนอยู่ทั้งข้างล่างเป็นจังหนึ่ง ขึ้นเวทีแล้วเป็นจังหนึ่งบ่ต้องเบิ่งผู้ใดอื่นไกลค่ะ ดูน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อยู่ข้างล่างอ่ะแล่นเล่นคือเด็กน้อยนี่พี่น้องค่ะพอขึ้นเวทีแล้ว อ้อเพิ่นจับคายเพิ่นจับพี่น้องค่ะเพิ่นเพิ่นเว้าเองเลยเด้ น้องอุ๋งอิ๋งนี่เคยพูดไว้เองเคยให้สัมภาษณ์เองเลยว่า ถ้าวันไหนนางไม่ได้ไหว้หรือว่ารีบ หรือว่าแบบว่ามีอะไรฉุกละหุกที่ต้องขึ้นเวทีจะไม่มีความมั่นใจเลยในเรื่อง คำร้องทำนองเนื้อเพลงอีหยังกะสิติดติดขัดขัดพี่น้องค่ะแต่ว่า เกินแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเลยแหละอีหลาสิไหว้ทุกมือแทบจะทุกมือที่เป็น ที่เป็นใน กิจวัตรประจำวัน แต่งตัวแล้วนะก็สิมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พ่อโจ แล้วก็จะไปไหว้ครูบาอาจารย์ไปไหว้คล้ายไหว้พระอยู่รถพระเนาะพี่น้องค่ะก่อนขึ้นเวทีอีหลากสิไหว้ เวทีก่อนไหว้ตีนบันไดก่อน หรือว่าถ้าจะเป็นขึ้นอีหยังก็ที่เพิ่นเอิ้นนั่นสลิงนั่นพี่น้องค่ะอีหลากสิไหว้ฐานก่อนขึ้น เป็นอะไรที่เราเห็นจนชินตาแล้วก็เป็นอีหยังที่เฮ็ดให้แม่บัวฮักเด็กน้อยผู้นี้ตั้งแต่มื้อแรกที่นางขึ้นเวทีมาเนาะ ขึ้นเวทีครั้งแรก เป็นเด็กน้อยผู้หญิงที่แม่บัวเห็นแล้ว คือมันเป็นเหมือนประเพณีที่ ทุกคนก็อาจสิเฮ็ดแต่ว่าแม่บัวบ่ได้เห็น แม่บัวมาเห็นตอนน้องอุ๋งอิ๋งจะขึ้นเวทีวันแรกครั้งแรกอยู่ที่สมุทรสาคร ถ้าจำไม่ผิดนะ ขึ้นขึ้นวงวันแรกที่สมุทรสาครทัวร์ on tour กรุงเทพ อีหลาเขาไปไหว้พ่อโจค่ะ พี่น้องคะไปไหว้พ่อโจพ่อโจก็ลูบหัว ลูบหัวให้พรอีหลาคลิปนั่นก็ติดหนึ่งมาติดแบบ หนึ่งมาแรงบอไม่บัวบ่แน่ใจแต่ว่า คลิปนั่นดังมากเป็นเว้นไว้เล่าเลยเนาะร้องร้องจากคลิปที่เพราะเพราะจากคลิปที่อีหลาไปออดิชั่นเนาะคลิปที่อุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีวันแรก แม่บัวน้ำเบิงอีหลาตั้งแต่ขึ้นเวทีมือแรก น้ำเบิงคลิปเบิง เบิงทุกอย่างที่เป็น อุ๋งอิ๋งที่เป็นสาวน้อย แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เขาถือค่ายอ้อเพิ่นว่าพี่น้อง บ่เคยมีมือใดที่แม่บัวบ่เบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่เคยมีวันไหนเลย ตลอดระยะเวลาสองปีกว่าเกือบสามปีมานี้นะคะ ที่แม่บัวตื่นมาแล้วไม่กดโทรศัพท์ดู YouTube ช่อง ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกวันต้องดูค่ะ เป็นอีหยังที่บ่เคย ไม่เคยหยุดไม่เคยเว้นเลยนะคะ พี่น้องคะแต่ก่อนก่อนหน้าที่อีหลาอุ๋งอิ๋งสิมาแม่บัวกระเบิง แต่ว่าไม่ได้ตามทุกวันขนาดนี้ อันนี้คือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามสี่ รอบที่เข้า YouTube แล้วก็ที่ดูอย่างน้อยนะคะ ถ้ายุ่งจริงๆ ตื่นขึ้นมา ก่อนนอน เอาตื่นขึ้นก่อนนอนแล้วก็ระหว่างวัน มีผู้ใดเป็นคือแม่บัวแน่คอมเมนต์เข้ามาแน่ค่ะ มากองอยู่ทั้งพี่เนาะมาเว้ามาทักมาทายให้แม่บัวฟังแน่ เอ้าเว้าแล้วคือยาวแท้พี่น้องคะ เว้าเรื่องมื้ออื่นเนาะ ไปเบิงอีหลาที่ลูกทุ่งรักไทยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะอีหลากะ ว่าแต่เขากรุงเทพถ้ามีโอกาสมีคอนเสิร์ตอีหลากะสีมางานนี่ทุกตลอดนะคะจังใดกะ ผู้ใดใกล้มองใดก็ไปหาลูกลูกสาวเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้ที่อนุสาวรีย์ช่วงบ่าย แล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะเป็นซิ เซ็นทรัลเวสเกตนะคะสรุปแล้วอีหลาบ่ได้ไปรับรางวัลเด้อค่ะให้เพิ่นไป ส่งให้ไปให้อยู่บ้านเนาะเพราะว่าพ่อโจว่า งานมัน plan มาแล้ว แล้วก็มันเป็น on tour วันสุดท้ายที่จะพบเจอพบปะพี่น้องแฟนคลับหน้าโรงภาพยนตร์เนาะค่ะเนาะ นอกจากนั้นกับเพิ่นก็สิเป็นการจัดกันเองในวงเพิ่นในเพจเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็จัดกับเมเจอร์นะคะจังใดก็ติดตามเบิงผู้ใดบ่เคยได้ไปเบิงกับไปเบิงเด้อค่ะ เด้อภาพยนตร์คายอ้อ บ่เห็นบ่แม่นบ่มีบ่เชื่อก็อย่าขวมอย่าไก่ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์เนาะค่ะเนาะผู้ใดก็ ขอคิดดีทำดีขอให้สิ่งดีๆ ตามมานะคะนะคะแม่บัวกะคายอ้อคือกันค่ะ สวัสดีจ้า